สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านวันนี้ขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่ยุพาค่ะอยู่อำเภอบางเสาธงนะคะ จังหวัดสมุทรปราการคุณลูกค้าค่ะ ยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลย วันนี้บอกว่ารับเพิ่มเติมนะผ้าฝ้ายนะคะ มัดหมี่ทอเครื่อง3ตะกอนะคะ มัดหมี่ลายขอนะคะ สีชมพูกะปิคุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย สวยถูกใจแน่นอนนะคะ คุณพี่บอกว่าจะนำไปตัดเป็นชุดเดรสคุณลูกค้าคะจะนำไปตัดเป็นชุดเดรสตัดได้เลยค่ะ คุณลูกค้าคะเพราะว่านะคะวันนี้ค่ะ รูปแบบงานตัดนะคะของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดเดรสสั้นชุดเดรสยาวเราลองหมดแล้วคุณลูกค้าคะวันนี้ค่ะผ้า1ชิ้นสามารถตัดได้ ความยาวชุดไม่เกิน 35 นิ้ว ความยาวแขนค่ะ คุณลูกค้าขาไม่เกิน 8.5 นะสำหรับคุณลูกค้านะคะ รอบอกไม่เกิน 42 นิ้ว ตัดได้ค่ะคุณลูกค้าขาแล้วก็ตรงลักษณะเป็นคอนะ ไม่ใช่แบบแต่งคอนะแต่งตัดเป็นคอกลม คอปาด คอสี่เหลี่ยม คอห้าเหลี่ยม คอวี ตัดได้ค่ะ คุณลูกค้าขาแล้วที่สำคัญตัดเป็นแบบซิปหลังแบบนี้นะ คุณลูกค้าขาพอนะ ผ้า1ชิ้นพอสำหรับตัดชุดเดรสวันนี้ค่ะ คุณลูกค้าขารอบอก 42 นิ้วนะ ก็ยังสามารถตัดได้นะ เพราะว่าผ้า1ผืนเนี่ย32 34 36 38 40 42 ตัดได้ค่ะ คุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆ เพราะว่าตอนนี้เราลองทดลองตัดแล้วนะคะ คุณลูกค้านะ แต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่านะคะ คุณลูกค้านะคะอกนะคะ 46 48 คุณลูกค้าก็ลองสั่งซื้อผ้าแล้วไปลองตัดดูก็ได้คุณลูกค้าคะอันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นที่ทางร้านของเราตัดให้กับคุณลูกค้านะคะ เพราะว่าที่ร้านนะนอกจากจะจำหน่ายขายผ้าแล้ว ที่ร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรายังรับตัดชุดไทยนะคะ คุณลูกค้าคะชุดเดรสเสื้อผ้าถุงกระโปรงคุณลูกค้าคะเราตัดหมดเลย เราจะทราบเลยว่าผ้า1ชิ้นเนี่ยสามารถตัดได้ไหมคุณลูกค้าคะขอบพระคุณมากๆนะคะ แต่ลักษณะการวางคุณลูกค้าคะรูปแบบการวางจะวางแบบตามผ้าแบบนี้นะจะวางตามผ้าแบบนี้เลยคุณลูกค้าขาไม่ได้แบบแต่งลายนู่นนี่นั่นนะคุณลูกค้าขาเพราะว่าโจทย์เราก็คือผ้าแค่1ชิ้นเนาะแต่ถ้าคุณลูกค้าสั่งซื้อผ้า2ชิ้นค่ะแต่ถ้าคุณลูกค้าซื้อผ้า2ชิ้น อย่างเช่นซื้อสีชมพูกะปิอย่างเงี้ย2ชิ้น สามารถตัดเป็นชุดเดรสยาว อยากตัดเป็นแขน3ส่วนแขนยาวตัดได้เลยคุณพี่จ๋าจะวางลายผ้าอะไรยังไง คุณลูกค้าสามารถออกแบบการวางลายผ้าได้หมดเลยโอเคนะคะ คุณลูกค้าขา2ผืน 1,380 บาท แต่ถ้าวันนี้คุณพี่ยุพาบอกว่าจะไปตัดเป็นเดรสสั้นไม่เป็นไรเอาผืนเดียวนะโอเคค่ะ คุณลูกค้าขา690 บาท 690 บาทในวันนี้คุณลูกค้าจ๋าเดี๋ยวนุ่มแถมกระเป๋านะคะ ที่นุ่มสั่งทำมาพิเศษต้องบอกแบบนี้ทำไมนุ่มต้องบอกว่าสั่งทำมาพิเศษคุณลูกค้าขาผลิตภัณฑ์สินค้าจากชุมชน จากกลุ่มแม่บ้านคุณลูกค้าขานอกจากคุณลูกค้าจะได้ผ้าไปตัดนะคะชุดใส่สวยๆแล้วคุณลูกค้านะคะ ยังได้ช่วยเหลือส่งเสริมนะคะ กิจกรรมนะคะงานนะจากกลุ่มแม่บ้านด้วยคุณลูกค้าค่ะกระจายรายได้สู่ชุมชนเพิ่มเติมนะเพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์สินค้า handmade งานทำมืองาน handmade ของกลุ่มแม่บ้านนะคะ คุณลูกค้าคะอันนี้นะคะทำอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ คุณลูกค้านะจากกลุ่มแม่บ้านของจังหวัดร้อยเอ็ดขอขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆอันนี้นุ่มให้สั่งทำขนาดใหญ่ขึ้นเพราะว่าอะไรคุณลูกค้าบางท่านบอกว่าอยากไปใส่โทรศัพท์อยากไปใส่โทรศัพท์แล้วก็แบบว่าพกโทรศัพท์แล้วก็มีเงินนิดหน่อยใช่ไหมแล้วก็มีบัตรประชาชนบัตร ATM ใบขับขี่อะไรประมาณนี้แล้วถือแบบนี้ได้เลยโอเคไหมคะ สวยๆแบบนี้เลยคุณลูกค้าค่ะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่สะดวกเนาะบางทีเราก็อาจจะไปใส่ในกระเป๋าใบใหญ่ของเราอีกใบหนึ่งก็ได้เวลาเราหาของมันจะได้หาง่ายใช่ไหมหรือว่าถ้านุ่มเนาะนุ่มนะรู้ไหมนุ่มไปใส่อะไร นุ่มไปใส่ลิปสติก นุ่มใส่แบบที่ปัดขนตาอะไรเงี้ยค่ะ คุณลูกค้าคะแบบว่ามันกันกระแทกด้วยนะคะนี่เดี๋ยวนุ่มเปิดให้ดู อันนี้คือแบบมีกันกระแทกด้วยนะ ซับโฟมกันกระแทกอย่างดีเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้นะ กระเป๋าแบบนี้คุณลูกค้าค่ะถ้าคุณลูกค้าซื้อเป็นของขวัญของฝากของชำร่วยแบบนี้โหลหนึ่ง600 บาทจ้ะ1โหล600 บาทได้12ใบค่ะ1โหล600 บาทได้12ใบคุณลูกค้าสามารถติดต่อเลือกช็อปได้สั่งซื้อได้สั่งซื้อไปเป็นของขวัญของฝากของชำร่วยของที่ระลึกคุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะชอบรูปแบบไหนบอกได้เลยเดี๋ยวนุ่มดูแลให้ชอบรูปแบบไหนบอกได้เลยเดี๋ยวนุ่มดูแลให้ขอบพระคุณมากๆนะคะขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะคุณลูกค้าอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยคุณลูกค้าคะวันนี้ค่ะสีชมพูกะปิสวยสวยหวานสีชมพูกะปิสวยหวานคุณลูกค้าคะถ้าเป็นลายขอลายมันเห็นชัดนะถ้าชอบแบบลายชัดๆนะคะคุณลูกค้าขานุ่มขอแนะนำนะถ้าชอบสีชมพูกะปิคุณลูกค้าขาผืนนี้สวยผืนนี้ลายขอมัดหมี่ลายขอสวยงามแล้วก็คลาสสิกมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 ค่ะด้านในเป็นแบบนี้ค่ะนะคะถ้าเป็นผ้าทอ3ตะกอนะคะด้านในนะคะสีจะอ่อนกว่าด้านนอกนะคุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยรุ่นนี้เป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่อง3ตะกอคุณพี่ขาใส่ดีใช้งานง่ายค่ะใส่สบายค่ะไม่ร้อนค่ะเนื้อผ้าดีค่ะได้ผ้าไปแล้วอัดผ้ากาวนะ อัดผ้ากาวเต็มผืนค่ะจากนั้นก็วาง pattern แล้วตัดเย็บได้เลยคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟหรือว่าคุณลูกค้าบอกว่าอยากให้ทางร้านของเราตัดให้อยากให้นุ่มตัดผ้าถุงอยากให้นุ่มตัดกระโปรงให้ติดต่อเข้ามาได้เลย 1,290 บาทงานสั่งตัดมีโอนมัดจำ500 บาทจ้ะพี่งานสั่งตัดมีโอนมัดจำ500 บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยสวยนะคะสวยเนื้อผ้าเรียบเนียนค่ะอัดผ้ากาวแล้วยิ่งสวยคุณลูกค้าขาผืนนี้สวยงามแล้วก็หวานสวยหวานแบบสวยเข้มๆเนาะ สวยเข้มเหรอ <laughs> ใช่ไหมสวยเข้มๆแล้วกันเนาะคุณลูกค้าขานี่เลยถ้าคุณลูกค้าชอบเฉดสีชมพูกะปิชอบแบบว่าสีชมพูนะแต่แบบว่าไม่ชอบแบบชมพูกีบัวไม่ชอบชมพูหวานๆแบบนี้คุณลูกค้าก็เลือกซื้อสีชมพูกะปิได้เลยเพราะว่าถ้าสีชมพูกะปิของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราก็มีอีกหลากหลายลายให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปด้วยอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวนุ่มพาดูพาชมเพิ่มเติมนะแบบว่าอยากดูแต่ละเฉดอย่างเงี้ยบางทีอ่ะมีคุณลูกค้าเนาะส่งรูปมาขอบพระคุณมากๆนะคะคุณพี่จ๋าขอบพระคุณมากๆเลยคุณพี่ไปซื้อเสื้อมาใช่ไหมเป็นเฉดแบบประมาณแบบสีชมพูกะปิสีชมพูอะไรอ่ะพี่ส่งมาให้นุ่มดูเนาะอันนี้นุ่มก็เลยบอกว่าใส่กับผ้าถุงแบบนี้ก็ได้นะคะก็คือสามารถ mix and match ใส่กันได้แต่จะให้แบบ 100% เลยมันเป็นไปไม่ได้นะคะคุณลูกค้านะนอกจากคุณลูกค้าจะซื้อผ้าตัดชุดของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะนอกจากคุณลูกค้าจะซื้อเป็นผ้าตัดชุดนะคะที่เป็นผ้าพื้นสีชมพูกะปิแบบนี้มันถึงจะ match กันนะคะคุณลูกค้าค่ะอย่างนั้นก็ยังแป 80-90% เลยนะคะ คุณลูกค้านะ แต่ถ้าเสื้อของคุณลูกค้าเป็นสีชมพู เป็นเฉดแบบชมพูกะปิชมพูเข้มๆอย่างเงี้ยคุณลูกค้าสามารถเลือกผ้าผืนนี้แล้วไปตัดนะคะเป็น mix and match ใส่กันได้เลยจะไปตัดเป็นผ้าถุงตัดกระโปรงนะคะ ไว้ใส่กับเสื้อที่คุณลูกค้ามีอยู่ก็ได้นะคะ ดูแบบนั้นได้ค่ะคุณลูกค้าค่ะแต่ถ้าเป็นสีชมพูหวานๆเหมือนทางด้านหลังเนี้ยนุ่มจะแนะนำให้ใส่กับสีชมพูกลีบบัวนะจะแนะนำให้ใส่กับสีชมพูกลีบบัวหรือว่าเป็นสีชมพูพาสเทลแบบนี้ค่ะเนาะเราจะเลือกให้นะคะ ตามนะคะความเหมาะสมไม่ใช่แบบ 100% นะคะ 80-90% 70% ประมาณนี้นะคะ คุณลูกค้านะเทียบนะคะดูความแบบว่าความ balance ความแบบเนาะความกลมกลืนนะคะ คุณลูกค้านะเลือกได้ ส่งรูปมาเลย มีผ้าถุง อยากได้ผ้าตัดเสื้อ มีเสื้ออยากได้ผ้าตัดผ้าถุงบอกเลยค่ะ คุณลูกค้าขาสแกนที่ QR code นะทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย เดี๋ยวนุ่มส่งรูปเพิ่มเติมให้ดูให้ชมยินดีค่ะ ได้เลยขอบพระคุณมากๆ หรือว่าโทรมาก็ได้โทรมาเลยบอกว่าเนี่ยมีเสื้ออยู่นะคะ อยากใส่ไปงานแต่งนะอยากมีเสื้อสีแดง สีแดงยังไง สีแดงเข้มนะสีแดงเข้ม สีแดงเลือดนก สีแดงเลือดหมูอะไรเงี้ยคุณลูกค้าบอกได้สีแดงเลือดนกมันจะเป็นสีแดงเข้มๆนะถ้าเป็นสีแดงเลือดหมูมันจะเป็นสีแดง สีแดงเลือดนกจะเป็นสีแดงที่มีความสว่างสว่างอะค่ะจะเป็นสีแดงที่มีความสว่างสว่างคล้ายๆ แบบนี้ก็ได้นะแต่ถ้าเป็นสีแดงเลือดหมูมันจะเป็นแบบสีแดงที่มีความเข้มๆนิดหนึ่งนะคะ คุณลูกค้านะ ถ้าเป็นสีแดงนี่สีแดงก่ำจะยืนเป็นสีดำแล้วทอด้วยสีแดงอันนั้นจะเป็นสีแดงก่ำนะแต่ถ้าเป็นสีแดงพาสเทลนะสีแดงแบบว่าสีแดงอมชมพูเขาเรียกว่าสีแดงมะเหมี่ยวประมาณนี้ค่ะ คุณลูกค้าสามารถบอกได้ หรือว่าถ้าคุณลูกค้ามีเสื้อหมักโคนย้อมครามคุณลูกค้าก็บอกว่านะคะมีเสื้อแบบสีน้ำเงินนะออกสีน้ำเงินสีน้ำเงินเข้มๆนุ่มก็จะแนะนำให้ซื้อนะคะ เป็นสีกรมแบบนี้ค่ะ จะแนะนำให้ซื้อเป็นสีกรมแบบนี้ เพราะว่ามันจะได้เข้าชุด จะได้เข้าเฉดนะคะ ใกล้เคียงกันแบบนี้เดี๋ยวนุ่มแนะนำให้ขอบพระคุณมากๆนะคะ คุณลูกค้านะ คุณลูกค้ามีผ้ามีเสื้อ เฉดสีอะไรยังไงสามารถสอบถามได้เดี๋ยวดูแลให้ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ให้ร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ ดูแลให้คุณลูกค้าค่ะไม่ว่าจะเป็นสั่งซื้อผ้าจากร้านเราไปตัดเอง หรือว่านะคะ คุณลูกค้านะคะ ที่ให้ทางร้านของเราตัดให้ยินดีค่ะ คุณลูกค้าค่ะยินดีมากๆนะคะ ขอบพระคุณมากๆด้วยนะคะ วันนี้ก็ส่งเพิ่มเติมเนาะส่งเพิ่มเติมต้องบอกว่าส่งเพิ่มเติมเพราะว่าคุณพี่สั่งซื้อเยอะเลยนะคะ คุณพี่ยุพานะจ๊ะขอบพระคุณมากๆ เดี๋ยวไปตัดชุดสวยๆไว้ใส่ <laughs> ใส่สวยๆนะ คุณพี่จ๋าขอบพระคุณมากๆเลยนะ คุณพี่ยุพานะคะ อยู่อำเภอบางเสาธงค่ะ จังหวัดสมุทรปราการขอบพระคุณมากๆเลย สั่งซื้อเข้ามาได้เรื่อยๆเลยชอบนะคะ ดูชมได้เลยนุ่มมีรีวิวให้ดูให้ชมเยอะแยะมากมายแต่ถ้าคุณลูกค้านะคะจะสั่งซื้อสินค้าเนาะคุณพี่จ๋าอัปเดตนะคะ3เดือนนะขออนุญาตอัปเดต3เดือนถึง6เดือนแล้วกันเนาะอัปเดตนะคะ รูปที่นุ่มลงวิดีโอนะคะ ไม่ว่าจะเป็น short วิดีโอโพสต์นะคุณลูกค้าขาขอระยะเวลา 3-6 เดือนแค่นี้เนาะคุณลูกค้าขาสินค้าน่าจะเป็นการอัปเดตที่แบบใหม่ล่าสุดโอเคนะ แต่ถ้าหลังจากนี้คุณลูกค้าก็เข้าไปดูเข้าไปชมผลงานนะคะ ผลงานที่ผ่านมาของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราได้เลย เรายินดีแล้วก็เตรียมใจเพราะว่ามันเป็นการพัฒนามันเป็นจุดเริ่มต้น คุณลูกค้าเข้าไปดูเข้าไปชมได้เลย คุณลูกค้าขาเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มีการพัฒนาปรับปรุงนะคะ เพิ่มเติมกันมานะ คุณลูกค้าขายังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะ เข้าไปดูเข้าไปชมได้เลยรีวิวสินค้าที่มีมากกว่า 11,000 รีวิวเพราะว่าเราไม่ได้ลบ เราไม่ได้ลบคลิปเลยคุณลูกค้าคะเกือบ 4 ปีแล้วนะ เกือบ 4 ปีนะคะ กับการทำช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราคุณลูกค้าคะแล้วก็ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกด Subscribe นะคะ ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยจนทำให้แบบมาถึงจนวันนี้ได้นะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้านะ ตอนนี้ก็เกือบ 40,000 Subscribe เกือบ 40,000 ผู้ติดตามนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากแนะนำบอกต่อด้วย ถ้าใครชอบผ้าไทย เป็นผ้าไทยอีกหนึ่งรูปแบบแล้วกันเนาะเป็นงานผ้าไทยอีกหนึ่งรูปแบบที่คุณลูกค้านะคะ ไม่เบื่อแน่นอนเพราะว่านุ่มชอบแบบว่า นำผ้าที่มีอยู่ของเรานำผ้าจากกลุ่มแม่บ้านนะคะ ที่มานำเสนอที่ร้านนะคะมานำเสนอที่ร้านด้วยมาหาที่ร้านอะไรเงี้ยก็เราก็คัดเลือกผ้าดูตามความเหมาะสมนะคุณลูกค้าค่ะว่าเราจะใช้ผ้ารุ่นนี้ตัดเป็นอะไร ใช้ผ้ารุ่นนี้ตัดรูปแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะคุณลูกค้าค่ะให้เหมาะนะคะกับการทำงานด้วยนะคะ เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่นะที่อยู่ในเมืองร้อยเอ็ดก็จะเป็นคุณครูใช่ไหมเนี่ยต้อนรับเปิดเทอมต้อนรับเปิดเทอมเราก็จัดให้เลยนะคะ กับชุดเดรสแบบนี้ค่ะเผื่อไว้ใส่วันครูด้วยคุณลูกค้าขากับชุดเดรสผ้าไทยสวยๆนะคะ ก็เชื่อมโยงไปเลยนะ จัดให้เลยขอบพระคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวเปิดเทอมมาก็จะก็วันครูแล้วใช่ไหมเดือนมิถุนายนใช่ไหมคะคุณลูกค้านะ วันภาษาไทยนู่นนี่นั่นอีกคุณลูกค้าขาอยากใส่ชุดเดรสผ้าไทยกับร้านแม่มะลิผ้าไทยติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย จะสั่งตัดเองใส่เองนะคะ ตัดไว้ให้ลูกให้หลานนะคะ คุณลูกค้าขาก็แนะนำด้วยละกันเนาะขอบพระคุณมากๆนะคะนุ่นใส่ตอนนี้เหรอรอบอก36 เอว30สะโพก40 แต่ถ้าเป็นชุดเดรสเนี่ยจะเอว32 นะ แล้วก็สะโพก 42 เพราะว่าจะได้ลุกนั่งสะดวก ลุกนั่งสบายคุณลูกค้าขาขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจ สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย ร้านแม่มะลิผ้าไทย ยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยเนาะขอบพระคุณทุกการสนับสนุน ขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ พี่ๆนะ ยังไงก็ฝากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยเดี๋ยววันนี้แถมไปให้นะ เดี๋ยวแถมกระเป๋าไปให้ใบหนึ่งด้วย ขอบพระคุณคุณพี่ยุพามากๆเลยนะคะ ชอบถูกใจเดี๋ยวมาสั่งซื้อเพิ่มเติมยังไงก็เข้าดูเข้าชมรีวิวเพิ่มเติมได้เลยนะ จดไว้ <laughs> อย่าลืมจดไว้ชอบนะคะ ผ้าไทยลายอะไรราคาเท่าไหร่ สี ลายอะไรสีอะไรเนาะคุณลูกค้าค่ะอย่างเช่นผืนนี้ลายขอสีชมพูกะปิ ราคา 690 บาท ชัดเจนมากๆ คุณลูกค้าขาสั่งซื้อแบบนี้เลยนะ สะดวกซื้อแล้วก็สะดวกส่งมากๆด้วย ไม่มีแอปพลิเคชันไลน์ไม่ใช่ปัญหาเลยคุณพี่ขาขอเพียงแค่คุณลูกค้าทราบนะคะ ว่าเรียกว่าลายอะไร สีอะไร แล้วราคาเท่าไหร่คือเราชัดเจนอยู่แล้ว เพราะว่าของเรานะคะ ก็เป็นสินค้าของเราที่มีจำหน่ายอยู่ที่ร้านของเราอยู่แล้วนะ คุณลูกค้าคะนะขอบพระคุณมากๆนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลย ยินดีนะคะ ยินดีต้อนรับคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ หน้าร้านเปิดให้บริการ 10 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นเปิดทุกวันนะ คุณลูกค้าขาหน้าร้านเปิดให้บริการทุกวัน แวะมาชมแวะมาช็อปที่ร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราได้เลยขอบพระคุณมากๆค่ะ